Girl, good girl.
นี่ครับ
Good girl. Ah.
วันนี้ก็ไม่มีแม่แม่
Girl.
เอฟ ซี มาหา supansa นะครับ
อ้าว
นี่ครับ
Ah.
นี่พี่ปามครับโอ้
Ah.
นี่พ่อไม้ไม่อยู่ครับวันนี้พี่ปามก็เลยรับแทนนะครับ
เออ ดูโอ้ยทำอะไร
I, you know, I thought I saw her when she was uh five,
อ้าว
Five year old.
five years old. Now she's eight.
Uh, yeah, she is year old now.
Ooh, ooh,
Uh,
อ่า
ooh, this big girl.
โอ้
<laughs>
oh my God.
I
<laughs>
get run over.
Uh,
Ah,
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับอยู่กับเรา
อู้อู้
ah,
ช่อง Family สีไทย ครับ
set up, up.
นี่ครับ
วันนี้ก็มี พี เอ ซี นะครับ
Here, Jim, you want to talk to say hi to her?
เดินทาง มา อ่า
yes.
Here, you can.
มาจากที่ไหนครับนี่
อะไรมาจากอเมริกา
โอ้มาจากอเมริกานะครับก็ติดตามน้องsupansa
โอ้
นานมากเลยตั้งแต่
มานานแล้วครับตั้งแต่คนที่พี่สาวเสีย
ครับ
ใช่
อ่านี่อ่าเออ
Oh, <laughs> good girl.
เล่นเล่น
เดี๋ยวอ๋อ
นี่ครับโอ้โอ้
อยากเล่นด้วยอยากให้คนเล่นด้วยเออ
อู้
น้ำหนักตัวช่วยย่อยนะ
อืม อู้
แต่ก่อนตัวเองเล็กเล่นได้เนาะ
เออ
ดูนอนเติมลงแล้วเติมลงเติม
เอาเอาเอา
Oh, oh,
ระวังขาเติมเติมเออเติมเติมเติมดิ
อู้อู้ดูอ้อดูอ้อดูดูต้นอ้อ
เติมเติมเออเติม
อ๋อ
oh.
อ่า
Oh.
นอนโชว์สินอนโชว์เลย
<laughs> He wants to sleep.
ครับอู้
Ah, it's a sleepy girl. You're a sleepy girl, huh?
มอมแมมมาก
Uh-huh.
หนักน้อย
โอ้ my god.
โอ้โอ้
ทำอะไรดีว้าย
อู้อุ้ยอุ้ย
หนักตูด
Yeah, the itchy back.
อืม
ลุกขึ้นไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นครับผม
เออ
ขั้นหลังหรือเปล่าเออเปล่า
ลุกไม่ขึ้นครับ
อ้วน
หนักหนักก้นหนักก้น
โอ้โอ้โอ้
เสียงนะเสียง
ปกติเราช้างกี่ปีถึงจะออกงานได้
ก็ฝึกฝึกอันนี้นะครับถ้าฝึกsupansaนี่ก็แยกออกจากแม่สองปีก็ฝึกออกได้เลยครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่เราส่วนมากจะไม่ค่อยเอาช้างช้างเล็กไปฝึกเรา
อืม
ช้างใหญ่มากกว่า
Yeah, I asked him uh, how to train, how long to train train her
ช้าช้า
Oh,
and get to show.
อุ้ย
อะไรอยู่
อุ้ย
how many years?
Yes.
อันนี้พ่อไม่ไม่อยู่ขอหยอกพี่ปามแล้วกัน
อะไรอยู่โอ้ย ค่อยๆค่อยๆค่อย
โอ้โอ้
Oh, oh.
ๆโอ้ จ๋า
อู้อู้
ยิ้มอีกยิ้ม ยิ้มอะไรฮะ
ปกติมีช้างทั้งหมดกี่เชือก
ของพ่อไม้เองมี
เฮ้ย ไอ้ยักษ์โยนอะไรมา ยักษ์ยักษ์
Then uh uh total eight
อ่า
eight yeah
Eight? Eight elephants?
โอ้ย
yeah
โอ้
Oh.
โอ้
Oh.
นี่ครับ
เล่นอะไรแรง หวงหวงเลย เอ้ยจ๋า โอ้ย
<laughs> Sounds stuck in their right
อู้ จุบหน่อยจุบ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 
ฮะ
โอ้ดูฟูจิเตรียมของครับ ที่เราท้องช้างภายงาม
อันนี้ของขลังจาก ช่องฟูจิ Channel ครับ
โอ้ นี่ครับพี่งาม
You being a bad boy.
อุ้ยยักษ์
He's throwing food at
ไอ้ยักษ์โอ้โอ้
จะดื้อนะครับ
แล้วคนนี้อายุเท่าไหร่
สิบสี่ครับ
อ่า
สิบสี่
She is uh, forty fourteen
อียา
กำลังเป็นสาวครับ
yeah
แต่ร่างกายเขา
He should.
อู้
เขาไม่ค่อย สมบูรณ์เท่าไหร่
อ๋อ
He's a young girl too.
ก็เหมือนกับ
yeah
แม่เขาเนี่ยแม่เขาได้ลูก
อุ้ยอะ
อ่าฮะ
บ้า
ชี้
บ้า
เฉียดหัวพี่ป้ามครับผม
ไอ้ตอนนั้นน่ะฮะ ฮะ
เอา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 
Don't go, don't go.
หัว
Stop, stop, stop. Just turn around.
อันนี้เขาเล่นดินเฉยๆครับ
นะ I don't want to close over together.
I know you don't want to get close. I just want to get pictures. Come.
เข้าใกล้เลยครับเข้าใกล้เลย
ดูไอ้ยักษ์มันทำ
เอา เอานี่เขา
โอเค
Okay.
บุญสูงสูง
นี่แม่
สูง
Up.
อู้ไอ้ยักษ์อืมอืม
สูงดิสูง สูง
โอเค
Uh,
อืม นี่ครับไป
mm,
ลอดท้องช้างเลยไหม
พาไปถ่ายกับพี่มงคลแล้วก็ไปลอดท้องผายงามเลยครับ
อ่า
ครับผม
ว่าพ่อใหญ่ไม่อยู่ครับ
อ๋อ
พ่อใหญ่ไป
ไม่เป็นไร นี่เขาก็อยากเจอพ่อใหญ่เหมือนกันนะเขาบอกเออแต่ไม่เป็นไร
พ่อใหญ่ไม่อยู่แต่ถ้าแต่ถ้ามาพรุ่งนี้ก็พ่อไม้ก็ไม่อยู่มันอีกครับพาพายงานพระไปมันไป
อ๋อ เอาไม่ได้ช่วงนี้งานตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยเออ
ช่วงกำลังออกพรรษาช่วง กำลังโชว์ได้เหี่ยว
yeah, up there.
ตัวข้างหลังครับ ดูตัวข้างหลังก่อนแล้วค่อยรอดท้องไป
ดูพี่มงคลครับผม ดูพี่มงคลก่อนนะครับ ตอนนี้พ่อใหญ่ไม่อยู่นะครับผมไปแห่งาน
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เสียเราได้เหมือนกันไม่ได้เจอพ่อใหญ่ ทำไมเราแยกช้างแบบห่างๆกันอย่างเงี้ย
ตัวผู้ครับ
อ๋อ
ตัวผู้นี่ถ้าเริ่มใหญ่เริ่มเป็นหนุ่มแล้ว เขาจะอยู่รวมด้วยกันไม่ได้ครับ
อ๋อ
เขาจะเหมือนกับมีการแย่ง
แย่งพื้นที่กัน
เป็นเป็นอยากให้เขา อยากโชว์กันนะครับอยาก
นี่ครับพี่มงคล
อ๋อ
อวดว่าใครเก่ง
โอ้ my
เอาเร็วครับ เอาเลย ย่อสวยย่อสวย
His name มงคล
Moon Cone.
Yeah.
จัด เฮ้ยจันจัง
รอดพายงามถือไว้
นอกไทยงามเหรอ
ด้วย อืม
เราแค่งาน
Say hi, Fuji.
<laughs> ฟูจิบายบายบะ <laughs>
นี่
นี่ครับ
เขาจะเป็นซีโดครับ เป็นตัวผู้เหมือนกันเป็นซีโด
อืม อ่า This is male.
Yeah, I know he's a big one.
ก็เข้ามาผ่านได้โอ้ย
Yeah.
ไปเลยพอ ไปไป
อุ้ย นี่ครับ
บนสูงบน
Yes.
อู้อู้อู้
อุ้ย be careful, be
เอา
ระวังนะครับระวังนะครับผม
careful, be careful, be careful.
เอา
Oh my goodness, good job.
เอา
It goes three times, right?
Oh yes. Okay.
เอา
Be careful, man.
มัดคอ มัดเอา
Try again.
One more time.
นี่ก็
เอาลงฮะ ยิงอาขึ้นด้วย อ้าว
Okay. That's this one.
เขาถ่ายรูปไหมครับสองคนเดี๋ยวให้ให้คุณกีถ่าย
เดี๋ยวให้ผมถ่ายให้ก็ได้ครับ
เอา
เข้าถ่ายรูปไปนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เข้าไป
ครับผม
อันนี้ออกก่อนโอ้
ยืนข้างใน ถ่ายรูปมันน้องจับหัวโด
ครับ
โอเค
You're gonna go under?
นะครับ นี่
Yeah, no, no, no. Just, just, just uh, take a picture together.
อะ ปะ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  นี่มาอยู่ทางนี้ครับ
Yeah.
โอ้ย มาเลยครับมาเลย
อุ๊ยอุ๊ย
เอา
โอเค
เอาบนสูง สูงไขว้ขาสวย
อุ้ย
อ่า
สูง
อุ้ย
ไขว้ขา
อู
สูง้ ไขว้ขาดิ ไขว้ขา ไขว้ขาสวย
นี่คือจิ๋วเป็นมือกล้องนะครับ
สูงไว้สูง
อู้
อ่า
โอเค thank you ขอบคุณค่ะ
ครับ
อุ้ยระวังนะครับผม
หลุมมันเยอะ อ่าทีนี้
นี่ครับกล้อง
ถ่ายถ่ายงาน
นี่ก็
เอาขี่ได้บ่
สี่โฟเลย
Mm, that's a big one.
นี่ครับ
Mm,
คือโชว์
yeah.
วางแผนกันแล้วครับว่าถึงไฟงามแล้วอู้
อันนี้ได้นี่ ขี่มาเลย
กัดฟ้าหรือบ่
ไป
ฟังว่าอะไรบิดกระบืน
เดี๋ยวเราไปลอดท้องพี่งามกันครับผม
ไปรอดสองสอง
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับผม
อ๋อ
นี่ครับ
ตามเออ
อุ้ย
นี่ไม่ต้องแก้สู้หรอก
อุ้ย
บอกถอดตกขาขึ้นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ครับ พี่งามของเรา
เอา
ว้าว Oh my god, that that elephant.
Are you ready?
Yeah, what do we do now?
Come under the
เดี๋ยว
Climb under this one?
yeah, this one. เดี๋ยวให้ให้เขาเช็ค
เราจะ มีค่าครูตามกำลังศรัทธาครับ
ได้ได้ได้ค่ะ
ใส่ค่าครู
อ๋อ do you have any มัน เออ
No, we, we have to have to bring.
in
Do we have?
อ๋อ just just เดี๋ยวเดี๋ยวมานะคะไปเอาตังค์
ครับผม มีฟูจิครับ หุยหุยเป็นงามมาก
นอนลง นอนลงดิ นอนลงแล้ว
อุ้ย เอาพยายามเอาเอา
ลองดู
อู้นอนแล้วครับผม ครับ
เอา
นี่ครับ อู้สูงว่ะ
ดูไปเดิม
เออสูง พายงามสูงมากครับ อู้ เหมือนช้างเผือกเลย <laughs> นี่ครับพี่ปามก็ กำลังจะ ทำพิธี เข้าไปเลยครับผม
เอา เอานี่ จับตัว ภาวนาตาม สาธุสาธุสาธุเด้อเด้อ เอฟ ซี จากอเมริกาไหนที่รอทองภายงามไหนเด้อเดินทางสู่ไทยได้ไหนที่รอทองมา รอทอง ภายงามไหนอันเอาคำคำพูดในทางการ เป็นเรื่องไหนทองมาที่มาได้ไหนเด้อ เอา
ครับ
ไปเลย เรียนได้ไหนเนี่ย ค่อยครับค่อย
โอ้
เออโล อีกรอบนะครับวนอีกรอบ เอา ใช่ไหม นะครับวนมาอีกรอบเออ นี่วนวนมานี่
โอเค
บนไหม
โอ้ย มามาครับมา
นี่ ครับผม นี่ถ่ายไหมครับ
ถ่ายรูปไหมครับ
What? Uh, what you from?
พี่พี่ปาเอาไม้หน่อย ไปโยนนึง
โอเคค่ะ
เร็ว
สูงไว้
มองถ่ายบ่
บนไหม
นี่ครับ ดู
บนไหม
เอา เอาไม่ถ่ายมา
เบ้
ไปท่านดิ
ข้าง
เอา
ข้างข้างข้าง บนนั้นเบ้
เดี๋ยว
แล้วค่ะ
เอานี่
อ่ะ ครับผม
โอเค
<laughs> กดรัวๆเลยครับ
เอา
แก
งั้นเรา ปิดคลิปตรงนี้เลยไหม ฮะ
มันได้ครบแปดนะ
ครบแล้ว เป็นไงปิดปิดคลิปตรงนี้เลยไหม
เอาเอารูปเอารูปนอนถ่าย
มามา รูปนนถ่ายไหมครับมาแล้วก็มามาปิด
ได้ค่ะ
นั่งนั่งคุกเข่าครับ
คลิปด้วยกันด้วยครับผม
อ๋อได้ได้ได้ค่ะ
เอานอนลง นอนลง
เราก็จะมาปิดคลิปด้วยกันนะครับผม
นอนลง นอนลงนอนลง
โอ้
นอนนี่นอนดิ
เย็บลง
เออนอนดิ
เย็บลง
ไป
นอนดิ
เย็บลงไป
ได้
นอนดิเออนอนดิ
ขาเย็บไป
เออ
อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ยี่สิบแปดโอ้สิบเก้าครับ เออนอนดิ
อัน nineteen year old
ไปครับ
นอนดิ
yeah
เย็บลงเอา
เดี๋ยวลงไปเออฮะ
เย็บเออ
เออเออเออฮะ
อ๋อ
เออ
เข้ามา
นี่ เล่นหัว
โอเค
สองคนนะครับ
นะครับ
เอานอนดิ
เย็บนั่น
เอานั่น
เย็บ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 
เออ นี่เข้าเข้ามาอยู่ช่วงช่วงนี้
อ่าฮะ
เอา
โอเค
บนสูง
เอาบน
เออสูง
เออ
เอา
เอา
ลองให้
ครับผม
แกเดี๋ยวขอบคุณค่
เดี๋ยวแป๊บปิดปิด
นิ่ง
ะ
ปิดคลิปด้วยกันครับผม
แอบลง
ฮะ
ปิดปิดคลิปด้วยกันก่อนครับ
ได้ได้ได้ค่ะ
ครับ
เอา
ปิดปิดปิดคลิปด้วย
นอนดิ
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
กันครับ
แอบลง
มันได้
แอบแอบแอบ
เออเอา
ครับ
ฮะ
อ่าวันนี้ก็
เออ
อืม
เอานี่
พี่ๆนะครับได้เดินทางมาจาก
บน
อเมริกานะครับเออมาลอดท้องพายงามมาเยี่ยมศูนย์ SRITHAPTHAI นะครับ
อืม
ก็ผมไม่ไม่อยู่นะครับวันนี้ ก็
รับหน้าที่แทนครับ
รับหน้าที่แทนครับ ต้องมีอุปกรณ์ครับ หลายอย่าง เพราะว่าอ้วนแรงครับช้างใกล้ถึงฤดูแล้ว
เอานี่
อือฮะ
ก็
เป็นกำลังใจให้ครับผม
ขอบคุณมากๆครับที่
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นี่
เดินทางมาเยี่ยมครับ
ผม
ผมครับ
โอกาสหน้าแวะมาใหม่ได้นะครับ
ได้ค่ะยินดี
ว่าถ้ามีเวลาพ
เสียงอะไรโป้เสีย่ง
อไม่อยู่นี่พาไปขี่ช้างบ้านช้าง
เสียง เอ้ย
ครับ
ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
กดไลค์กดแชร์ครับ
ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
กด subscribe นะครับ
ให้กับช่อง Family สีทับไทยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเสียงหน่อย
เสียงเร็ว
เสียง
อ่า